สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ โอนะคะ จากช่อง Lifestyle by O เนาะนี่ค่ะวันนี้โอจะพาทุกคนมาเที่ยวข้างล่างเป็นฟรองต์เป็นอ่าหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่แต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะข้างล่างนี้ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนดู อาจจะดูครึ้มๆนะแต่อากาศดีค่ะ มีแดดด้วย สวยมาก เป็นทริปสั้นๆนะเดี๋ยวจะพาทุกคนขับรถวนไปดูข้างล่างนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวตามกันไปดูเนาะว่าภาพบรรยากาศสวยๆขนาดนี้นอร์เวย์ก็ตอนนี้ประมาณน่าจะสิบองศานะคะ ก็ไม่หนาวมากเนาะดูข้างนอกแล้วมีแดดด้วย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้โอจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้างตามกันเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ <laughs> รถรถใหญ่มาเราไปไม่ได้ถนนมันเล็กกันทุกคนดูค่ะ ตอนนี้เข้าช่วง summer แล้วเนาะสปริงเริ่มจะหายไปแล้วนะเข้าช่วง start summer แล้วนะ ต้นไม้ก็เขียวขจีแล้วค่ะ แต่แบบไม่ซีเรียสกับอากาศที่นี่นะสิบนาทีฝนตกสิบนาที แดดออกสิบนาทีมีลมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะดูเมฆก้อนนั้นนะทุกคนโอ้โหชอบภูเขาตรงนั้นนะดูค่ะทุกคนเขียวเลยค่ะสวยสวยดีค่ะดูแบบบ้านเล็กๆอยากจะให้ทุกคนเห็นมากเลยว่าวีด้าทำอะไรตอนนี้ What is this? Church. นี่ก็เป็นแบบ center นะคะทุกคน เหมือนในเมืองอะไรเงี้ย
Centrum
เซ็นทรัล
Yeah, Aurland.
เงียบมาก สงบมาก เหมือนแบบว่าเมืองร้างเลย ไม่แทบจะไม่เคยเห็นไม่เห็นคนเลยทุกคนที่นี่เขาเงียบสงบกันจริงๆนะ What is this? ข้ามสะพานแล้วค่ะ ออกจากอุโมงค์แล้วค่ะทุกคน อ๋อ ยี่สิบห้ากิโล เป็นอะไรรู้สึกว่าเหมือนนานมากเลยนะ ดูภูเขาข้างหน้าโอค่ะ ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราออกจากอุโมงค์แล้วเนาะก็ <laughs> ฝนก็ยังตกนะคะ ทุกคนพาทุกคนไปเที่ยวไม่ไม่ไกลๆไม่ได้เนาะตอนนี้โอก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเดินตากฝนพาทุกคนมาเที่ยวบรรยากาศตอนฝนตกเนาะ <laughs> ก็ไป เดินออกกำลังกายกันค่ะ ข้างหลังโอค่ะ น้ำตกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ยาวๆนั่นน้ำตกค่ะ อากาศหนาวมาก ดูคอลเลคชันหมวกกับ กับเสื้อ เข้ากันเข้ากันจะเหลืองอลามเลย นี่ค่ะบรรยากาศ พา หมามาเดินนะคะ ที่นี่ก็อย่างที่บอกค่ะ ต้องพาหมามาคลายเครียดต้องพามาเดินออกกำลังกายเนาะฝนตกด้วย ก็ยังอุตส่าห์จะทำคลิปเพื่อให้ทุกคนได้ดูเนาะมันหายหายจากคลิปวิดีโอไปตั้ง โอ้ยนานเหมือนกัน หลายอาทิตย์เกือบเดือนแล้วมั้ง ก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงฝนตกมันจะมี ลำธารตอนนี้น้ำคงจะเยอะมากเลย จะพาทุกคนไปดูว่าน้ำเยอะขนาดไหน แต่น้ำถึงฝนตกยังไงน้ำก็ยังใสมากเลยนะคะ ว่าจะเดินเลาะตามเอ่อ ขอบอ่า ไอ้ตรงไอ้ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ลำธารแต่ฝนตกแบบนี้ไม่รู้จะ มันจะแฉะหรือเปล่า เดี๋ยวไปเดินพร้อมๆกันค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเอ่อแคมปิ้งนะคะทุกคน มาเช่าเป็นหลังเป็นหลังได้ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นรถ แคมปิ้งคาร์นะคะ รถนอน นี่ค่ะ เพราะว่าคนที่เขามาเที่ยวเขาก็จะมา พักตรงนี้แล้วก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะตรง เพื่อไปดูน้ำตก มีหลายน้ำตกมากสูงมาก โอเคยเดินแล้ว เดี๋ยวจะลงอ่าคลิป รีบลงคลิปให้ทุกคนดูเนาะน้ำตก สวยมาก แต่ตอนนี้น้ำเยอะมากแล้วก็ น่าจะ น่าจะเดินได้เพราะเขาทำทางเนาะ อยากจะไปช่วงตรง ตอนที่ฝนตกแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าน้ำจะได้เยอะ แต่มันมีคลิปวิดีโอที่โอทำไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้เอาลง บรรยากาศค่ะ นี่เขาก็มาเดินจูงหมามาเดินกัน นี่ค่ะ รถบ้าน นี่ก็จะเป็นพวกห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคนมา ก็นอนกัน เดี๋ยวเราลองไปดูตรงลำธารดูค่ะ น้ำเยอะไหม นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศลำธาร จากภูเขานู่นยาวลงมานี่ น้ำใสมากเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่น เยอะมาก เดี๋ยวไปเดินกันต่อค่ะ เข้าไปในป่าตรงนี้ดูเนาะ นี่ก็ถ้าน้ำเยอะๆมันก็จะมาตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่มีน้ำเนาะ แล้วมันจะมี ผักกับทุกคนคล้ายๆ คล้ายๆผักกูดแต่โอไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะ ต้องถามพี่คนไทยที่เขาอยู่แถวนี้นะคะ มันเหมือนผักกูดมาก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะ ผัก คือรูปร่างรูปทรงก็เหมือนเหมือนผักกูดมากเลย ช่วงหน้าเห็ดน่าจะมีเห็ดเยอะเนาะทางนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นในป่าแล้วทุกคน ดูเขียวไปหมด ถ้ายิ่ง summer ลูกเออฤดูร้อนนี่เขียวกว่านี้อีกนะ บ้าวจาน บ้าวจาน นี่ค่ะกินหญ้าแล้วค่ะบ้าวจาน บ้าวด้าน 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 ไม่สนไม่สนค่ะทุกคนไม่สนบ้าวด้าน มาละบ้าวด้าน กินหญ้าด้วยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยกินหญ้าด้วย ไปแล้วค่ะ หมาอะไรกินหญ้าเดี๋ยว ดูน้ำค่ะ ใกล้ๆใสมาก แค่จะเห็นปลาแล้วเนี่ย โอ้ เนี่ยทุกคนเป็นดงเลยค่ะเนี่ยที่ที่โอบอก ตอนนั้นมันมันเป็นขึ้นแบบแบบแบบเป็นตอขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนคล้ายๆแบบกินได้เลย แต่นี่ช็อตเด็ด ให้ทุกคนดูนู่นค่ะน้ำตกเดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูเนาะ เห็นไหมคะ ไม่ค่อยเห็นเนาะนี่ค่ะ สามน้ำตกยาวๆค่ะ ตรงนี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ฝนก็ตกเนาะ น้ำเยอะ ไปกันต่อจ้า เดินเดินเลาะไป มาก็มาเขามาเจอกัน โอ้ น่ารักมาก ตัวใหญ่สีขาวด้วย โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ค่ะ ไอตัวนี้นี่ ชอบค่ะ ชอบดูทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ค่ะ ตัวเล็กกว่าเขามาก Hi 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 เอาทักทายกันแล้วค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มาก เดี๋ยว อ่า ไปแล้วค่ะ ตัวเล็ก ไปแล้ว ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดินกลับแล้วเนาะ เพราะว่า อ่า ฝนมันเริ่มมาเยอะแล้ว เดี๋ยว โอจะ พาทุกคนไปทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ เมื่อวานนะคะ โอไปที่ เอเชียช็อปไปกับพี่คนไทยนะคะ น่ารักมาก ก็มาอยู่ต่างแดนเนี่ย เราก็ต้องหาเพื่อนคนไทยเยอะๆเนาะ พี่เขาก็น่ารักกันทุกคนเลย ก็ไปเจอกันดื่มกาแฟกันพูดคุยกันค่ะ แล้วก็แวะเอเชียช็อปร้านร้านที่ขายของไทยนะคะ ก็ได้ผงก๋วยเตี๋ยวเนื้อมา เดี๋ยวจะไปทำก๋วยเตี๋ยว ทำไม่เป็นหรอก เดี๋ยวจะดูในในสูตรใน YouTube เนาะ ก็เอาที่แบบเครื่องที่เรามี ส่วนผงมันเป็นสำเร็จแล้วอะแค่เอาใส่ในน้ำ ก็ไปทำนาวๆอย่างนี้ค่ะทุกคน ไปทำก๋วยเตี๋ยวกินกันดีกว่า เนาะ ออกจากที่นี่ดีกว่าดู ไม่มีใครเลยค่ะ มีแต่เราค่ะ ไปกันต่อ ไปกลับบ้านกันค่ะ ทำอาหารกัน ค่ะทุกคน ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวโอจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นหอมที่โอปลูกไว้เนาะ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปทำกับข้าวโอจะพาทุกคนมาดูต้น ดอกไม้ของโอค่ะ นี่ทุกคน สวยไหม สวยมากเลยค่ะสิ ดูค่ะ โอ้ย มีตัวผึ้งด้วย นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน โอ้ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู นู่น <laughs> เบาด้านแล้วก็ไปดูต้นหอมของเรานะคะ แล้วก็ผักสลัด แล้วก็นี่ค่ะเกรปเบอร์รี่ ตอนนี้ออกลูกแล้ว ก่อนอื่นดูข้างหลังนี้ก่อนค่ะ วิว น้ำตกค่ะ ข้างหลังวันนี้ ไปกันค่ะ ไปดู ไปดูต้นหอมของโอเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เกรปเบอร์รี่ ออกลูกแล้วทุกคน เดี๋ยวให้ดู โอ้ย หมวก นี่ค่ะ เยอะมากแล้ว ปลูกได้ประมาณน่าจะสามอาทิตย์ได้แล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม มาเยอะแล้วค่ะ หลายต้นอยู่ แล้วก็ เดี๋ยว จะให้ดู นี่ค่ะ ต้นหอมของเรา แล้วก็ผักสลัดนะคะ เห็นไหมทุกคน อุอุอุ นี่ค่ะ แล้วก็ผักสลัด ออกนิดนึง มาอัปเดตให้ทุกคนดู ก็ ดีนะที่มันไม่ตาย โชคดีที่มันไม่ตายค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงเล็กๆ สลัด โย ใส่กระถางเล็กๆไว้ แล้วก็เมื่อวานไปที่เอเชียช็อป แล้วก็ไปถอยต้นดอกกุหลาบมาค่ะทุกคน อุ้ย ถอดหมวกออกกันดีกว่านะ ผมยุ่งเหยิง นี่ค่ะ ต้นดอกกุหลาบ ซื้อมาเมื่อวานแต่นี่ค่ะ ผักสลัด <laughs> ปลูกในต้นนี้ ดีนะมันไม่ตายมันยังขึ้นอยู่ดีใจมากเลย ก็ เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปทำกับข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อกัน ไปทำน้ำซุปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้หมูมาเรียบร้อย หมูกระเทียมนะคะ กินกับก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ แล้วก็เส้น ใหญ่ต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเส้นนี้ก่อน เดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมๆกันค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ อย่าลืมผักด้วย เมื่อกี้โชว์แล้ว กินข้าวกันจ้า ค่ะทุกคนนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวของโอเมื่อกี้คิดว่าอัดวิดีโอไปกินไปตั้งนานนี่กินอีกถ้วยหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ก็นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อผงเนื้อนะคะ แต่ข้างในเป็นหมูเนาะ ก็อร่อยมาก โอ้ยอัดไปตั้งนานนี่ถ้วยที่สองแล้วค่ะทุกคน อืม ชมใกล้ๆค่ะ อร่อยมากใส่พริกไป อืม ลูกโดดด้วย อร่อยมากเลย <laughs> ตอนนี้ก็จะไปกดปิดวิดีโอ ก็ ทำง่ายๆเนาะ มันไม่มีเครื่องอะไรเยอะ แต่อร่อยค่ะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยว ทำกินอีก ง่ายด้วย มีคนทำน้ำก๋วยเตี๋ยวหกค่ะ ลูกโดด เดี๋ยวจะกินอันเล็กๆให้ดูนะ อืม ก๋วยเตี๋ยวถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน มันต้องเผ็ดเผ็ด กินไปสองชามแล้วค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนก็ กินเสร็จแล้วเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อาจจะพาไปไหนไม่ไม่ค่อยไกลแต่มันมีวิดีโอเยอะมากที่โอจะตัดให้ทุกคนดูเนาะก็จะพยายามตัดวิดีโอให้เร็วที่สุด ก็ นี่ถ่ายวันนี้ก็จะลงพรุ่งนี้เลยค่ะเพื่อให้ทุกคนแบบเออหายไปไหนนะโอหายไปไหนก็กลับมาแล้วค่ะจะพยายามตัดต่อทุกวันอาทิตย์นะคะวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้และกดไลค์กดแชร์ให้โอด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะลาไปค่ะก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อยแบบนี้ค่ะลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ